นี่ค่ะ ทุกคนเป็นของที่หนูซื้อมานะคะ ของที่เราซื้อมาจากที่เขาเอามาได้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกะปู กะปูถุงละ 40 บาทหนูซื้อมา3ถุงนะคะ แล้วก็เห็ดเผาะกิโลละ700หนูซื้อมาโลนึงค่ะ700 บาท แล้วก็มีไข่มดแดง ไข่มดแดงหนูซื้อมา2กองก็คือ200 บาทนะคะ กองละ100 บาท แล้วก็แมงจีนูน แมงจีนูนโตใหญ่ๆ3ถุงถุงละ100 บาทก็คือ300 บาทค่ะนี่300 บาท แล้วก็อันนี้บอกหอย หอยทราย กิโลละ50 บาทหนูซื้อมา2กิโล100 บาทนะคะ แล้วก็มีบักยาง อันนี้ซื้อมาข้างนอกบักยาง มีบักยางค่ะ ถุงละ50 บาท ซื้อมา1ถุง ผักกันจอง กำละ10 บาท ซื้อมา2กำ แล้วก็ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวกำละ10 บาท หนูซื้อมา200เพิ่งกระแถม3มัดเนาะ นี่ทั้งหมดนี่คือ200 บาทนะคะกำละ10 บาทเด้อ แล้วก็จะมี เป็นเบียร์ลาวค่ะ เบียร์ลาวเพื่อนให้หิวมากคนละ3กระป๋อง นี่แต่ว่าถ้าเป็นกระป๋องหน่อยคนละ4คนนะ เราก็เอามาเท่าที่เราเอาได้นะคะ ทุกคนนี่เป็นเบียร์ลาวเด้อนี่ เบียร์ลาว นี่แหละที่ว่าผัวหนูอยากไปนี่ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ซื้อมาฝากพ่อนะคะ <laughs> ทุกคน นี่ อันนี้นะ100นะคะ ทุกคน แล้วก็ ทางผ่านตะเข้ามา ตะเข้าพอดีหนูเห็นน่ะเส้นขนมจีนหนูก็เลยซื้อเส้นขนมจีนมาเหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วก็ขี่ผ่านมาโอ๊ยเดี๋ยวหลงอึง นี่ อันนี้เป็นอึงอึงเขาเรียกอึงหวายบ่ อันนี้เขาเรียกอึ่งอ่างอึ่งยางนะคะ ทุกคนน้องอึ่ง อันนี้ซื้อมา5 กิโลกิโลละ80 บาท เป็นราคา400 บาท อันนั้นโลละ200ค่ะอึ่งไข่ อึ่งโกไข่คัดไข่ คัดกับมือนี่ อันนี้200 บาทนะคะ1 กิโล แล้วก็ทางผ่านมากก็เลยอยากกินทุเรียนภูเขาไฟ นี่แวะซื้อทุเรียนภูเขาไฟ4ลูก อันนี้ 1,000 บาทนะคะ ทุกคน กิโลละ170 บาทนะคะอันนี้ 1,000 บาททุเรียนภูเขาไฟแล้วก็ซื้อบกเงาะภูเขาไฟมานำค่ะทุกคนนี่ ทุกคนว่าหมดนี่หนูหมดเท่าไหร่นี่ คือบางสิ่งบางอย่างเขาก็มาค่ะทุกคนเขามากินเนาะ นี่คือพวกกระปูพวกอิหยังแบบเสียหนูมากินแบบนี้กับอึ่งอ่างอิหยังอึ่งพวกอึ่งเนี่ยเขามากินแบบนี้นะคะ ทุกคน
แต่ว่าได้กินผู้เดียวดอกคือ
ใช่อันนี้ซื้อมาฝากญาติพี่น้องน้ำค่ะ แต่ว่าอันที่ว่าซื้อมาฝากหนูผู้เดียวคือกระปู กระปูของหนูคนเดียว ดังนั้นก็แบ่งค่ะพูละมัด2มัดไปให้เพื่อนได้กินนะคะ ทุกคน นี่อันนี้ก็ไอซื้อมาให้ยายน้ำแน่ นะคะ ทุกคนพอได้แบ่งกันนะคะ ทุกคน
กันแล้วก็
อึ่งอ่างพวกนี้ก็จะแบ่งค่ะแบ่ง แบ่งไปให้ผู้ละเล็กละหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ หมดนี่เท่าไหร่พี่ๆก็บวกเลขกันเองนะคะ คือว่าเนาะของแซ่บแล้วแต่ผู้มักสิถืกสิแพงเฮาก็บ่ได้กินดุค่ะทุกคน เฮาโดนๆกินเทื่อหรือว่าคันอยากก็กินเลยค่ะเดี๋ยวตายไปบ่ได้กินเด้ นี่ อันนี้เฮาก็สิมาดองนะคะทุกคนเดี๋ยวก็สิมีคลิปต่อๆไปนะคะในการทำอาหารในแต่ละอย่างเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดอาหารนั่นแบบใดเด้อค่ะ ทุกคน นี่หมดนี่หมดเยอะนะคะ ทุกคนนะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ของที่เราซื้อมาจากช่องตาอูเด้อนี่ช่องตาอูขามไปฟังลาวค่ะ แต่ว่าเหลืออยู่อันหนึงบ่ได้เอามานำผู้สาวลาวหลายหลายๆเด้อค่ะทุกคนใครอยากไปกับผู้สาวลาวหลายหลาย
กับของปลาคือเขาหาว่าเขามา
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ของปลาน่ะเขาหามเอาเขามาเลยเป็นเห็ดซุกเห็ดอิหยังแล้วก็สร้างหามเอามาเลยค่ะ กินอยู่หันให้มันแล้วๆเด้อค่ะ ทุกคน ตัวอันแบบนี้คือเราสามารถเอาข้ามมาได้นะคะ ประมาณนี้เลย